เนื่องด้วยบางวิดีโอที่เราทำขึ้นมาจะมีวิวน้อยกว่า เช่น วิดีโอหมายเลข บี สอง มีแค่ เก้า วิว ในขณะที่วิดีโอหมายเลขสามปาไป สามร้อยสามสิบเอ็ด วิวแล้ว น่าฉลองจริงเนาะ แต่ก็เห็นว่ามีบางหัวข้อที่พวกคุณก็อยากดูกัน และบางหัวข้อที่พวกคุณก็ไม่ค่อยอยากดูกันเท่าไหร่ เช่นในเรื่องของ Instant Replay และโหมดสามมิติคนก็ไม่ค่อยอยากดูกันเท่าไหร่เนาะ เราจึงเปลี่ยนวิธีเลือกหัวเรื่องให้ตรงกับความต้องการของผู้ชมอย่างคนคุณนั่นแหละครับ อย่างไรเลยหรือ เมื่อคุณ search หาอะไรบางอย่างแล้วกดเข้ามาดูวิดีโอของเรา ทำอันไหนก็ได้ คำที่คุณ search search จะมาขึ้นที่เราแบบนี้ครับ ข้อมูลนี้แหละจะช่วยให้จะช่วยให้เราหาได้ว่าผู้ชมของคุณอ่ะ ผู้ชมที่คุณอยากดูเรื่องอะไรกัน ไม่ต้องห่วงเพราะว่าทุกช่องบน YouTube จะมีการเก็บสถิติแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าผมเอามาใช้แล้วก็บอกคุณอย่างชัดเจนว่ามีการใช้ประเภทนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเร่งรัดให้เราทำวิดีโอบางอย่างนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆ แค่ค้นหาหัวข้อที่คุณอยากได้ เช่น ติดตั้งสนามบินเป็นต้น เออ เออลืมอีกอันครับ ใช้เกียร์ครับ แล้วก็กดมาดูวิดีโออันไหนของเราก็ได้ แต่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับ กดเข้ามาดูวิดีโออะไรของเราก็ได้ แล้วมันก็จะมาขึ้นที่เราในอีกสองวันโดยประมาณครับ ถ้ามีคนทำเช่นนี้มากพอผมก็จะรู้ว่าคุณอยากดูครับ ไม่ต้องห่วง ถ้าถ้ากลัวไม่ได้ ถ้ากลัวคุณไม่ได้รับฟัง ก็เมลมาหาผมที่ f g thai at flightgear dot com dot com นะครับ ผมจะพิจารณาตามจำนวนคนที่อยากดูนะครับ ว่าผมควรจะทำจริงหรือไม่แค่นี้นะครับ